ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ คุณแม่งานเป็นงานเข้าใหม่คุณแม่ไลฟ์ทองเคนะคะ ค่ะ เป็นทองเคอู้ตรงไหนเนาะคุณแม่ทำไมไม่เตรียมพร้อมเลย อ๋อเตรียมพร้อมแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ ค่ะทอง 18K ของประเทศอิตาลีนะคะ คุณแม่ไลฟ์ทุกวันนะคะ ค่ะทอง 18K ประเทศอิตาลีค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันนี่ค่ะ คุณแม่ใส่ไม่เคยถอดลายนางเอกของคุณแม่เป็นลายเม็ดแตงค่ะฟิบแฟบฟิบแฟบฟิบแฟบเลยค่ะ ค่ะนิยมชมชอบมหานิยมค่ะเขาเรียกว่าเม็ดมะยมนิยมชมชอบมหานิยมนะคะ ค่ะใส่ค้าใส่ขายใส่ค้าขายดีมากค่ะ ค่ะใส่ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ก็สวยค่ะ ใส่ออกงานบุญงานบวชก็ดูดีดูเด่นนะคะ ทองทุกวันนี้แพงมากค่ะ 40,000 กว่า ใส่ทอง 18K กับแม่ลักไปก่อนนะคะ ถูกรางวัลที่1ค่อยซื้อ ทอง 100% ค่ะ อันนี้ทอง 18K ค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ความยาว 24 นิ้วอยู่ที่ 400 บาท ความยาว 18 นิ้วอยู่ที่ 200 บาทค่ะ เขาเรียกว่าลายเม็ดมะยมค่ะ นิยมชมชอบค่ะ ค่ะ มหานิยมนะคะ นิยมชมชอบค่ะ เป็นทอง 18K ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นลายนางเอกที่คุณแม่ใส่เนี่ยค่ะ ลายนางเอกนะคะ ค่ะนี่ก็ค่ะ เรียกว่าลายเม็ดแตงนี่ค่ะ คุณแม่จะใส่แต่ลายเม็ดแตงตลอดนะคะ
ไปขึ้น 100ได้มาเพิ่มอีก40มันไม่เสือเสือก็รู้
ค่ะ ค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่ใส่ลายเม็ดแตงที่ใส่มาตลอดนะคะ ค่ะ ไม่เคยถอดค่ะ เขาเรียกว่าลายเม็ดแตงค่ะ ทอง 18K ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ ทอง 18K นะคะ ค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ความยาว 24 นิ้วอยู่ที่ 400 บาทค่ะ 24 นิ้วนะคะ ถ้าความยาว 18 นิ้วอยู่ที่ 200 บาทค่ะ ค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ ใส่ออกบุญออกงานสวยหรูดูเด่นค่ะ คุณแม่ขายมา 15 ปีแล้วค่ะ ของพวกนี้ ถ้าของไม่ดีเราจะไม่เก็บไว้ให้หนักกระเป๋าถึง 15 ปีนะคะ ค่ะ เห็นไหมค่ะ ขึ้นแววระยิบระยับเลยค่ะ ค่ะ ใส่ไปห้อยผ้าก็สวยค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะ เป็นลายค่ะ ลายเม็ดแตงนะคะ ค่ะ ต่อมาก็เป็นลายค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าลายป้องค่ะ ลายเลดแบนป้องนะคะ ค่ะ ลายเลดแบนขั้นตุ่มค่ะ ค่ะ ความยาว 18 นิ้วอยู่ที่ 200 บาท ความยาว 24 นิ้วอยู่ที่ 400 บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะทอง 18K ค่ะทองประเทศอิตาลีคุณแม่เรียกคำหนึ่งอีกว่าทองอิตาลีนะคะ คนไหนที่ไม่ชอบเส้นใหญ่ค่ะจะแบบพลิ้วๆค่ะ ค่ะคุณแม่ให้แนะนำใส่ลายนี้ค่ะชอบพลิ้วๆนะคะมันสีเหลื่อมดีค่ะมันจะเลื่อมดีนะคะมันจะพริบแพรบพริบแพรบเลยค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าแบนขั้นตุ่มค่ะเลดแบนขั้นตุ่มนะคะ ค่ะเป็นทอง 18K ลายนี้เขาซื้อมาจากประเทศอิตาลีราคา 6,000 นะคะ ค่ะ 6,000 บาทค่ะคนที่บ้านแหละค่ะแต่ว่า เขาไม่เห็นคุณแม่ขายราคาเส้นละ200 บาทเขาโอดโอยค่ะ คุณแม่บอกให้เหมาเครื่องบินค่ะ จะขี่เครื่องบินไปเปลี่ยนค่ะมาซื้อกับคุณแม่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายนี้แหละค่ะเขาซื้อมาเส้นละ 6,000 บาทค่ะ อันนี้ทอง 24K นะคะลายนี้นะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายไข่ปลาค่ะไข่ปลามี 24K ด้วยนะคะ ค่ะมีลายไข่ปลาแล้วก็มีลาย ค่ะมีลายนี้ค่ะ ค่ะ 24K ค่ะมีลายสี่เสาค่ะ อันนี้ค่ะพวกตระกูล 24K นะคะของเจ้าเดียวนะคะ ค่ะนี่ลายไข่ปลาค่ะความยาว 18 นิ้วอยู่ที่200 บาทความยาว 24 นิ้วราคา 24 นิ้วอยู่ที่400 บาทนะคะ ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะต่อเลยทอง 24K ค่ะ ค่ะนี่ว่าเรียกว่าลายสีเสาเส้นนี้หนัก2 บาทนะคะราคาอยู่ที่500 บาทนะคะหนัก2 บาทนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะแล้วก็หนักบาทหนึ่งค่ะมันจะมีหนัก2 บาทและบาทหนึ่งค่ะ 24K นี่ค่ะ ค่ะอันนี้อยู่ที่ราคา400 บาทเหมือนกันนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะลายสีเสาค่ะ 24K ค่ะเป็นของเท่าแก่เดียวนี่แหละค่ะเขาแต่ก่อนคุณแม่ยังไม่ได้ใช้งานนะคะคุณแม่ไม่เคยใช้นะคะ 24K ค่ะแต่คุณแม่จะเอาใส่ออกงานอยู่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะมันสีเหมือนสีทองได้เลยค่ะแต่มันไม่เหลืองค่ะ อันไหนล่ะอันนี้สีทองชุบค่ะอาจจะแตกต่างกันนะคะ ค่ะคุณแม่เปรียบเทียบนะคะ ค่ะนี่ค่ะลายดอกหมากสีทองชุบนี่ค่ะลายสีเสาสีเสาเนี่ยค่ะสีทอง 24K นะคะ ค่ะทองอิตาลี 24K ค่ะนี่ค่ะคุณแม่เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ค่ะแต่คุณแม่ไม่เคยใส่ค่ะเพราะว่าเท่าแก่บอกว่าไม่รักเจรัก ค่ะ บอกลูกค้าไปเลยค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันเหมือนกันค่ะเพราะว่าของผมทำดีทุกอย่างค่ะทำมาดีทุกอย่างนะคะเขาบอกอย่างนี้ค่ะ คุณแม่ก็เลยกล้าการันตีกล้ามาขายได้ค่ะมันเป็นของเท่าแก่เก่าเท่าแก่เดิมเราแกขายมา ค่ะตอนที่ช่วงคุณแม่ขายนั่นยังไม่ผลิตออกมานะคะเพิ่ง ค่ะผิดอยู่ค่ะผิดออกมาแต่แม่รักไม่ได้สั่งมาเขาบอกค่ะแม่รักขายแต่ทอง 18K ค่ะ แต่ช่วงนี้ค่ะ เฒ่าแก่บอกว่าให้ขายทอง 24K ด้วยค่ะแม่รักค่ะ ค่ะไม่สวยไม่สางไม่จืดไม่จางค่ะใส่ออกงานประดับบารมีเจ้าของประดับบารมีคุณแม่จะเอาเส้นละ2 บาทใส่เส้นหนึ่งค่ะเพราะว่า ค่ะเป็น มันสีเหมือนทองเด้เลยค่ะ ค่ะราคาเส้นใหญ่อยู่ที่500 บาทนะคะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางไม่ลอกไม่ดำเหมือนกันนะคะเป็นของเท่าแก่เดียวนะคะ ค่ะก็เรียกว่า 24K ค่ะตัวนี้ทอง 24K นะคะ ค่ะต่อเลยค่ะต่อ มันจะมีลายและมีลายผ่าหวายด้วยค่ะ 24K นี่ค่ะลายผ่าหวายก็400 บาทเหมือนกันนะคะ ค่ะลายผ่าหวายแต่ไม่เข้มเท่ากับเพื่อนนะคะ ค่ะนี่ก็ราคา400 บาทนะคะลายผ่าหวายนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะลายผ่าหวายค่ะ ค่ะ400 บาทนะคะท่านชอบลายไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ ค่ะหรือจะเอา 18K นี่ค่ะผ่าหวาย 18K ก็มีนะคะฝั่งนี้ 24K นะคะ ค่ะมันจะมีถ้าทักผ่าหวายมาก็บอกว่าถ้าเอา 18K ก็บอกนะคะค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะอันนี้ 18K ต่อเลยนะคะ ค่ะเส้นค่ะเขาเรียกว่าโซ่คอสกรีดขั้นตุ่มนะคะ ค่ะโซ่คอสกรีดขั้นตุ่มค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะราคาอยู่ที่ เส้นสั้นค่ะ18 นิ้วค่ะอยู่ที่200 บาทเส้นยาว24 นิ้วราคา400 บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะราคาอยู่ที่200 กับ 400 บาทนะคะ ค่ะเป็นลายโซ่คอสกรีดขั้นตุ่มค่ะโซ่คอสกรีดขั้นตุ่มนะคะ ค่ะนี่ลายแบนค่ะ ค่ะลายแบนก็สวยนะคะฟิบแฟบฟิบแฟบเลยค่ะลายแบนนี่ก็สวยนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าป้องแบนค่ะป้องแบนก็สวยโอเคนะคะดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ เส้นสั้นเนี่ยค่ะอยู่ที่200 บาทนะคะความยาว18 นิ้วนะคะ ไอ้นี้เส้นยาวค่ะราคาอยู่ที่400 บาทนะคะ24 นิ้วสวมหัวได้นะคะเหมือนแม่ลักใส่ก็แม่ลักก็ใส่24 นิ้วนะคะลายเม็ดแตงค่ะ ค่ะถ้า24 นิ้วสวมหัวได้ค่ะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะดูดีดูเด่นมากค่ะลายค่ะเขาเรียกว่าลาย ค่ะ ลายป้องแบนค่ะลายป้องแบนก็สวยนะคะ ค่ะทอง 18K ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะลายนี้เขาเรียกว่าลายนี้ค่ะ ค่ะลายนี้ลาย ไอ้ป้องอ้อยนะคะป้องอ้อยขั้นตุ่มนี่ค่ะลายนี้ลายขาตั๊กแตนค่ะ อยู่ที่ราคา400 บาทความยาว24 นิ้วนะคะลายขาตั๊กแตนค่ะอันนี้ลายป้องอ้อยขั้นตุ่มค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางสวยทนสวยนานไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ ค่ะใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ ค่ะทอง 18K ค่ะ ค่ะคุณแม่ขายมานมนานแล้วค่ะ15 ปีแล้วค่ะถ้าของไม่ดีเราจะไม่เก็บไว้ให้หนักกระเป๋าถึง15 ปีนะคะ ค่ะนี่ลายขาตั๊กแตนกับลายป้องอ้อยขั้นตุ่มนะคะ ค่ะขาตั๊กแตนกับป้องอ้อยขั้นตุ่มค่ะ ค่ะต่อเลยค่ะมันจะมีหลายค่ะหลายรายการนะคะ ค่ะนี่ก็ลายดอกหมากก็สวยดูดีดูเด่นมากค่ะลายดอกหมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่400 บาทนะคะความยาวสวมหัวได้ค่ะไม่ต้องแกะตะขอนะคะ24 นิ้วนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะนี่ค่ะลายดอกหมากค่ะ ดอกมะพร้าวก็เรียกค่ะดอกหมากก็เรียกค่ะเป็นทอง 18K อิตาลีนะคะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ ค่ะลูกค้าเดินหาเลยในตลาดไม่มีนะคะไม่มีขายมีขายอยู่แม่ลักค่ะเพราะว่าเท่าแก่อิตาลีนี่ค่ะ ท่านบอกว่าส่งแต่แม่ลักนี่แหละพวกทอง 18K เนี่ยค่ะคนอื่นไม่เอาไปขายเขาขายแต่ทองชุบค่ะ ค่ะนี่ค่ะอยู่ที่โซ่คอสกริดนะคะ โซ่คอสกริดค่ะคนไหนอยากไม่ชอบใส่เส้นใหญ่นะคะ ค่ะเป็นสร้อยตันค่ะไม่ชอบเส้นใหญ่ก็คือโซ่คอสกริดนะคะความยาว24 นิ้วสวมหัวได้ค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าทอง 18K อิตาลีนะคะ ค่ะนี่ค่ะลายโซ่คอสกริดนะคะลายโซ่คอสกริดค่ะเป็นลายเส้นเล็กๆนะคะ คุณแม่ต่อเลยค่ะคุณแม่จะต่อที่18 นิ้วนะคะไอ้24 20 นิ้วนะคะคุณแม่ขออภัยด้วยค่ะอันนี้20 นิ้วนะคะ คนไหนที่ว่า สร้อย18 นิ้วสั้นไป ก็ทักก็เอาพวก20 นิ้วค่ะ20 นิ้วราคา350 บาทนะคะ ค่ะให้มันจะมีลายเม็ดมะยมและลายเม็ดแตงแล้วก็ลาย ป้องค่ะ ลายขั้นตุ่มแบนนะคะ ค่ะ24 20 นิ้วนะคะคุณแม่พูดผิดขออภัยนะคะมันหลายขั้นตอนค่ะ ค่ะนี่ค่ะอยู่ที่20 นิ้วค่ะทอง 18K 20 นิ้วค่ะบางท่านบอกว่า18 นิ้วสั้นไปค่ะให้ใส่20 นิ้วนะคะถ้า24 นิ้วสั้นไอ้ยาวไปก็เป็นมีคุณแม่สั่งมาอยู่นะคะ20 นิ้วค่ะ แต่คุณแม่ซื้อมาในราคาเดียวกันตัวเส้นละมาขาย400 บาทนี่แหละค่ะ ค่ะคุณแม่จ้างเขาตัดให้ค่ะเพราะว่าตามใจลูกค้าค่ะอันนี้20 นิ้วนะคะ ค่ะ20 นิ้วมีค่ะ ค่ะลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลงยาค่ะสร้อยลงยานะคะ ราคาเส้นละ800 บาทนะคะสร้อยลงยาตุ่มค่ะ ค่ะสวยมากเลยค่ะ เป็นลูกประคำนะคะ ราคา800 บาท นกกระจิบค่ะทำรังอยู่ <laughs> นกกระจิบค่ะ ค่ะ คุณแม่นกเยอะบ้านของคุณแม่นี่ค่ะนี่ค่ะราคาเป็นสร้อยลงยาราคา800 บาทนะคะ สร้อยลงยาจะมีสร้อยข้อมือคู่กันค่ะ นี่ค่ะสร้อยข้อมือ400 บาทค่ะ ค่ะ เป็นงานลงยาของอิตาลีนั่นแหละค่ะสร้อยอิตาลีค่ะ งานลงยานะคะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ งานเลี้ยงก็สวยงานอันนี้ก็สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ นี่ค่ะ หนักมากนะคะ ค่ะงานลงยานี่หนักมากค่ะ ค่ะนี่สร้อยข้อมือนะคะ สร้อยคอจะเป็น800 บาทสร้อยข้อมือ400 บาทนะคะ เป็นงานลงยาค่ะ อันนี้ค่ะ ตัวนี้เม็ดมะยมใหญ่ค่ะ เม็ดมะยมใหญ่อยู่ที่ราคา500 บาทนะคะ ท่านชอบเม็ดใหญ่นะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สวยทนสวยนานค่ะ500 บาทค่ะ เป็นสร้อยทองอิตาลีค่ะ ค่ะทองเคอิตาลีนะคะ ค่ะนี่เม็ดมะยมใหญ่ค่ะ เส้นละ500 บาทค่ะ คนไหนชอบเม็ดใหญ่ๆนะคะ ค่ะราคา500 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ500 บาทค่ะ ต่อมาเลยค่ะ เส้นละอันนี้ค่ะนี่เป็น ขั้นตัวไอป้องโซ่ป้องอ้อยนะคะ ค่ะโซ่ป้องอ้อยค่ะ ทอง 18K อิตาลีนะคะ เส้นนี้อยู่ที่ราคา600 บาทนะคะ หนัก2 บาทค่ะ น้ำหนักหนัก2 บาทนะคะ ค่ะราคาเส้นละ600 บาทค่ะ ค่ะโซ่ป้องอ้อยนะคะ600 บาทนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ สวยทนสวยนานค่ะนี่ค่ะ คุณแม่ใส่ไม่เคยถอดค่ะ ลายเม็ดแตงนะคะ ค่ะต่อเลยค่ะ ต่อเส้นยาวนะคะ เส้นใหญ่ค่ะ อันนี้อยู่ที่26 นิ้วนะคะ ลายดอกหมากค่ะ ค่ะราคาเส้นละ650นะคะ มีนานะคะ นี่ค่ะ พวกสร้อยตาย ท่านไหนอยากได้ราคาหนัก3 บาทค่ะ เป็นสร้อยใหญ่ค่ะ ห้อยพระนะคะ อันนี้ลายมีนานะคะ700 บาท มีนาจะแพงกว่าเพื่อนนะคะ ค่ะหนัก3 บาทค่ะ ลายมีนาค่ะ ลายตันมากค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้ลาย ค่ะลายดอกมะพร้าวค่ะ หนัก3 บาทนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่650 บาทค่ะ ค่ะลายนี้ค่ะ เป็นลายมีนาค่ะ ลายมีนานี่จะแข็งแรงมากค่ะ สวยค่ะ แต่ไม่มีเส้นเล็กนะคะ มีนาเขาทำแต่เส้นใหญ่มาอย่างเดียว ลายมันทำยากค่ะ อันนี้700 บาทนะคะ หนัก3 บาทนะคะ ค่ะราคา700 บาทค่ะ ทอง 18K อิตาลีนะคะ เป็นทองอิตาลีค่ะ ค่ะ ไม่ลอกไม่ดำค่ะ ลูกค้าเอาไปต่อยอดได้นะคะ ค่ะ คนไหนจะเอาไปต่อยอดค่ะ ค่ะให้ไอกับคุณแม่ค่ะ ให้โทรมาถามกับคุณแม่นะคะ อยากได้ไปต่อยอดนะคะ ค่ะ คุณแม่มีราคาส่งให้ค่ะ อันนี้ ลายห่วงคู่นะคะ650 บาทค่ะ หนัก3 บาทอันนี้ลายผ่าหวายค่ะ นี่ก็หนัก3 บาทเหมือนกันนะคะ ลายผ่าหวายราคาอยู่ที่650 บาทนะคะ ค่ะมีลายผ่าหวายลายห่วงคู่ค่ะ ค่ะท่านชอบเส้นไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ท่านจะเอาไปต่อยอดก็เอาไปได้นะคะ พวกสร้อยนี่ค่ะ คุณแม่มีราคาส่งให้ไปต่อยอดนะคะ ค่ะ แต่ก่อนคุณแม่นะคะคุณแม่ไม่ได้ คุณแม่จะเล่าเรื่องเก่าให้ฟังค่ะ แต่ก่อนคุณแม่ไม่มีบ้านขนาดนี้นะคะ คุณแม่อยู่บ้านกระต๊อบนะคะ คุณแม่ขายทอง 18K นี่แหละ ค่ะ มีบ้านที่มองเห็นนี่แหละค่ะ ต่อกำไลเลยค่ะกำไลของคุณแม่ค่ะ ต่อสร้อยข้อมือค่ะ ค่ะนี่ค่ะสร้อยข้อมือ อันนี้ตัดลายค่ะ ราคา500 บาทนะคะ ตัดลายนะคะหนัก ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่5 บาทค่ะ ค่ะนี่ค่ะสวยงามมากค่ะ ลายตัดลายนะคะ เป็นเลสแขนนะคะ อันนี้500 บาทค่ะ ตัดลายนะคะ สวยงามมากค่ะ เลสแขนนะคะ ค่ะต่อมาค่ะ จะเป็นตัวนี้ราคา400 บาทนะคะ อันนี้ไม่ตัดลายเงามากเลยค่ะฟิบแฟบฟิบแฟบค่ะเหลื่อมมากเลยค่ะ ค่ะเลสแขนค่ะ อันนี้อยู่ที่400 บาทนะคะ ค่ะเป็นทอง 18K ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางสวยทนสวยนานไม่ลอกไม่ดำค่ะ ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่200 บาทนะคะ เส้นเล็กนะคะ คนไหนไม่ชอบเส้นใหญ่นะคะ ค่ะใส่กันค่ะ ใส่ค้าขายใส่ค้าขายกำไรดีค่ะ เงินไม่รั่วไม่ไหลนะคะ ใส่กันเงินรั่วเงินไหลนะคะเคล็ดลับค่ะ เป็นเคล็ดลับของแม่ค้านะคะ ค่ะกันเงินค่ะ ไม่ให้เงินออกเงินรั่วเงินไหลมากค่ะ อันนี้ค่ะเป็นราคาอยู่ที่200 บาทนะคะเลสแขนนะคะ ค่ะ ค่ะงานลงยาค่ะนี่ราคา400 บาทนะคะ รูปหัวใจนะคะ งานลงยานะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ คุณแม่ชอบอยู่นะรูปหัวใจนี่ค่ะ ค่ะ เป็นงานลงยาราคา400 บาทค่ะ นี่เขาเรียกลายก้นหอยค่ะ ค่ะทอง 18K นะคะ คุณแม่ได้มาใหม่นะคะ ลายก้นหอยราคา200 บาทนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเรียกว่าตัดก้นหอยค่ะ ลายตัดก้นหอยเป็นสร้อยข้อมือนะคะ คุณแม่ก็เลยว่าทำไมเขาไม่ทำสร้อยคอมาด้วยลายตัดก้นหอยลายแบบนี้สวยนะ ค่ะทำแต่สร้อยข้อมือมาค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เส้นละ200 บาทนะคะ ค่ะเป็นทอง 18K ค่ะ ทองไม่อิตาลี 18K ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ อันนี้150 บาทนะคะสร้อยข้อมือนะคะ ค่ะเส้นนี้150 บาทค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่150 บาทนะคะเป็นสร้อยข้อมือนะคะคนไหนไม่ชอบเส้นใหญ่ค่ะ ค่ะท่านไหนไม่ชอบเส้นใหญ่ก็เอา นี่ค่ะนี่ก็ลายเม็ดแตงค่ะสร้อยข้อมือนี่ก็150 บาทนะคะท่านไหนไม่ชอบเส้นใหญ่นะคะ ค่ะสร้อยข้อมือไม่นี่ค่ะเป็นเม็ดมะยมนี่ก็150 บาทนะคะ ค่ะทอง 18K ค่ะมีแต่ทอง 18K ทั้งนั้นค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ อันนี้ลายอันนี้ค่ะลายผาวายไม่ใช่ค่ะลายดอกหมากค่ะ ค่ะราคา150 บาทนะคะลายดอกหมากนะคะ นี่ค่ะต่อกำไลเลยค่ะค่ะกำไลนี่ค่ะ กำไล เกลี้ยงค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะ200 บาทนะคะ กำไลเกลี้ยงนะคะ200 บาทวงละ200 บาทค่ะท่านอยากได้กำไลเกลี้ยงนะคะ ค่ะใส่ค้าขายค่ะนี่ค่ะ ค่ะวิธีถอดออกนะคะ ค่ะ ถอดง่ายค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ค่ะวงละ200 บาทนะคะกำไลเกลี้ยงนะคะเป็นทอง 18K เหมือนกันค่ะ ค่ะแล้วก็ต่อเลยค่ะกำไลนี่ค่ะกำไลหน้าพลอยนี่ค่ะหน้าพลอย ค่ะหน้าพลอย3 เม็ดหน้านาฬิกานะคะคู่หนึ่ง500 บาทนะคะถ้าอันเดียวอยู่ที่200 บาทนะคะคู่หนึ่ง500 บาทนะคะ ค่ะสวยค่ะกำไลค่ะ อันนี้ก็ นพเก้าค่ะมันจะมีอันนี้นะคะ ค่ะเป็นพลอยนะคะพลอยเล็กๆพลอยนพเก้าค่ะเขาเรียกว่าลายใบไม้ค่ะ ค่ะนี่ก็คู่ละ500 บาทเหมือนกันนะคะอันเดียว300 บาทนะคะ ค่ะกำไลค่ะสวยงามมากค่ะดูดีดูเด่นนะคะ อันนี้ infinity ค่ะสวยค่ะยิ่งใส่ยิ่งสวยยิ่งรวยนะคะกำไลคู่ละ500 บาทนะคะ ค่ะเป็นทอง 18K ค่ะค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ อันนี้ลายก้างปลาค่ะ ค่ะนพเก้าก้างปลานะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ เหมือนกันค่ะอันเดียว300ค่ะถ้าคู่หนึ่ง500 บาทนะคะกำไลนะคะ ค้าขายใส่กำไลค่ะค้าขายดีมีกำไรค่ะ ค่ะคนไหนที่ขายของค่ะ ใส่ค้าขายค่ะกำไรดีค่ะมีกำไรนะคะค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะอันเดียวอยู่ที่300 บาท2อันนี้ค่ะคู่นี้อยู่ที่500 บาทนะคะ ค่ะท่านไหนก็โทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะนี่ลายเถาวัลย์ค่ะค่ะกำไลลายเถาวัลย์นะคะ ค่ะสวยค่ะ ใช้ง่ายค่ะ ค่ะท่านอย่าไปกดที่รอยต่อน็อตนะคะถ้าไหนว่าเวลามันเราบีบเราบีบเรากดมันก็จะค่ะดันเข้าข้างในเยอะก็คือจับง้างออกแบบนี้นะคะ ค่ะง้างออกได้ค่ะมันอ่อนค่ะจับง้างออกให้มันตรงล็อกกันนะคะ ค่ะนี้ราคาอยู่ที่200 300 บาทค่ะอันนี้นพเก้าค่ะนพเก้า3แถวนะคะ ค่ะกำไรนพเก้าค่ะราคาอยู่ที่อันเดียว300 บาทค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะใส่ออกงานเลี้ยงงาน ค่ะงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะสวยหรูดูเด่นมากค่ะราคาอยู่ที่300 บาทนะคะเป็นกำไรค่ะ ค่ะกำไรค่ะคุณแม่ต่อแหวนค่ะเป็นแหวนซ่อนทรัพย์นะคะ ค่ะคลิปยาวหน่อยค่ะคุณแม่นี่ค่ะมีแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะ ค่ะราคาวงละ150 บาทนะคะ คนไหนที่เก็บเงินไม่อยู่นะคะเคล็ดลับนะคะเก็บเงินไม่อยู่เงินรั่วเงินไหลนะคะ ค่ะใส่แหวนค่ะแหวนกันค่ะ ค่ะสวยนะคะนพเก้าค่ะแหวนนพเก้าแหวนซ่อนทรัพย์นพเก้านะคะ ค่ะด้านในนี่ค่ะ จะเป็นพลอยนะคะพลอยนพเก้านะคะ ค่ะด้านในเขาถึงว่าแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะ ค่ะเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ค่ะใส่แหวนกันไว้ให้ ไม่ให้เงินรั่วเงินไหลออกบ่อยนะคะค่ะเขาเรียกว่าแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะ ต่างหูก็มีนะคะ คุณแม่ก็มีต่างหูมีแหวนหลายอย่างอยู่ค่ะแต่คุณแม่ก็มันคลิปมันยาวค่ะมันอันนี้ไม่ได้ค่ะ ค่ะท่านไทยไหนอยากดูแหวนคุณแม่ก็จะส่งให้ดูค่ะ ต่างหูก็เขาเรียกว่าต่างหูหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ค่ะต่างหูหนึ่งมันจะวงใหญ่กว่ากันเนี่ยเหมือนคุณแม่ใส่นี่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะต่างหูหนึ่งค่ะคุณแม่ออกคลิปไปหลายคลิปแล้วนะคะเรื่องพวกทอง 18K อิตาลีนี่ค่ะ ค่ะก็เคยได้ดูคุณแม่อยู่ประจำอยู่นะคะ นี้เขาเรียกว่าขจรค่ะคู่ละ150 บาทนะคะ ต่างหูก็คู่ละ150 บาทนะคะ ค่ะต่างหูหนึ่งต่างหูสองถ้าต่างหูสองนี่จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ค่ะต่างหูหนึ่งต่างหูสองค่ะ ค่ะมีค่ะนพเก้าก็มีค่ะบอกว่าเอานพเก้าค่ะนี่ค่ะก็สวยค่ะ ค่ะเรียกว่าต่างหูหนึ่งต่างหูสองค่ะ นี่ค่ะสวยค่ะวงเล็กๆนะคะต่างหูคู่ละ150 บาทค่ะ ค่ะคู่ละ150 บาทนะคะ นี่ค่ะมีหลายอยู่ค่ะแต่คุณแม่ก็จะไม่ได้บรรยายยาวนะคะคลิปมันจะตัดค่ะคลิป ยาวไปคลิปตัดเลยนะคะ คุณแม่มีของครบถ้วนเลยค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ